สนับสนุนโดยเพจบ๊อบครับท่าน ซื้อขาย ไอ ดี ROV สะอาดราคาถูก สกิน rare นะครับ เยอะแยะมากมายเริ่มตั้งแต่ราคาหลักสิบถึงหลัก หนึ่งพัน บาทนะครับ ไอ ดี สะอาดรับประกัน สาม วันนะครับ ไอ ดี ติดเบอร์รับรับประกันจนกว่าพ่อมึงตาย สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในเพจ Facebook เป็นเพจของผมเองนะครับ สนับสนุนตัวเอง ก็ใครอยากได้ ไอ ดี แบบไหนก็ ติดต่อเข้ามาลองถามดูนะครับ ก็ มีให้เลือกมากมายนะครับ โอเค ก็ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าไป โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม ROV นะครับผมมารีวิวเป็นสกินของ Raz มวยไทย นะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวมาดูความสวยงามของโมเดลมันก่อน นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะสวยงามขนาดไหน ไปครับผมไป โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับ rank คอน สิบสามดาวนะครับผม ก็ มาเล่นเป็นตัวมวยไทย มวยไทยใจเย็น เออ นักสู้ตัวจริงมาแล้ว ทีมเราก็เลือกตัวโคตรส้นตีนนะ เอ้า ดังตืดเลยสันเมื่อกี้ เช็คระยะหน่อย ถอยมา โอเค ถอยมา เอาดิ อลินทำเหี้ยอะไรอลิน โอเค เอาแม่งให้ตายดิ โอ้แม่งไม่ตาย What the fuck man bro โอเค ลองชิมนี่ดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน โอเค โอ้ย อย่า ไอ้เหี้ยนกแม่งเข้ามาใกล้กู ทิ้งไปก่อน เค้กระวังนะเค้ก สวย นึกว่าดึงมูหลาดมา โอ้โห โดนเฟิร์สแล้วเหรอวะ ตัวอะไร อันเลนเย็ดแม่ แล้วอยากจะเลือก ให้เฮียเออ ก็ให้แม่งมาดิวะ เคยกลัวเหรอ เคยกลัวอ๋อ ระดับนี้แล้วไม่ต้องกลัว โอเค ได้รองเท้ากันเวทมาแล้ว บนต้องมีปลาเค็มแล้วนะแบบนี้ บนต้องมีปลาเค็มแล้วนะแบบนี้ โอเค โอเค โอ้โห โอเค ก็เช็คระเช็คระยะอีกนานไหม อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ โอ้โห พ่อมึง พ่อมึง มาดิครับ ก็หนึ่งคริวอะนะ โอ้ย มูลาจะตายวะ ดูดู ดู อุ้ยไม่ชิมไม่ชิม ไอสัตว์ ลองชิมแน่เด้อ เกือบตาย ตัวง่ายเฮีย มึงทำเฮียอะไรบ้างเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว สวย ทะลึ่งตึงตังแบบนี้ โอ้โหบน อาการมันเป็นยังไงวะ เอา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  ทะลึ่ง ทะลึ่งเกือบไปแล้วเห็น กูไม่รู้ไอสัตว์กูเห็นเพื่อนเห็นกูก็เห็นอะ มึงจะงงอะไร เล่นซับได้ไม่ยอมเล่นเออนั่นน่ะดิ กูไม่เข้าใจแม่งเหมือนกัน ว่าแม่งเป็นเหี้ยอะไรของแม่ง เฮ้ยแม่งเปิดมังกรวะแม่งเปิดมังกรวะเจ็บ พวกพวกพวกเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย What ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเน็ตโอ้โห อย่างเซ็งเลยว่ะท่านผู้ชม มึงอยากจะโดนมากๆกว่าวะมานี่ดิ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  โทษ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 ทำเหี้ยอะไรมาดิ เอาดิ เอาดิ กูถอยดิโอ้โห กูก็บอกแล้วปะ ไม่รู้ดีจานโอ้โหไอ้ทีมเหี้ยอย่างเฮียเลยวะไอ้ไบรท์มึง ตายหายอีกอะ ถอยมาดิ โอเค แม่งเอ้ยเคได้มาอีกหนึ่ง มึงจะเอาเหรอ เธอจะเอาเหรอ มึงจะเอาก็มาจะเอาก็มา จะเอาก็ถอดกางเกง จะเอาก็ถอดกางเกงดิครับไปก่อน พ่อมึง แทง ไม่ใช่ตัวแทงฝั่งทนนะ ที่จะให้ตายบ่อยๆอ่ะฮะ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิสาร เอาเอาดิโมลานเนี่ยเอาดิโมลานเนี่ย เอาดิสวย ถอยดิ ครวย ว้าไปก่อน ครึ่งข้อเลย เฮ้ยมังกรวะไปดิ ไบโอ มึงทำเฮียอะไรเนี่ย ใบแตกไอสัตว์นี่จะรอดเหรอวะ เฮ้ยไอแก่อีกนิดไอแก่อีกนิด ไปถอย พร่อง มึงแม่งเฮียจริงๆเลย ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบไอ้น้อง ดึงมาดิ สักตัวหนึ่ง ไอ้เชี่ยนี่มันมันไม่ดึงจริงๆเลยวะ ดึงมา มาดิจาน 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 โอเค มาดิจาน เอ้า ดึง พอทีแบบนี้ มึงเสือกดึงโดน สวย อย่าให้ขึ้น อย่าให้ขึ้น บอกแล้วอย่าให้ขึ้น ถ้าของขึ้นแล้วมันจะใหญ่นะ ไอ้น้อง สวยงาม สวยงามพระรามแปด สวยแทงไปดิ แทงไปดิ สวยงามพระรามแปด สวยงามพระรามแปด พระรามแปด พระรามแปดไปดิแทงเลย เออ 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 สวยงามพระรามแปดไปดิครับ แก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด กระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อยากดูตัวไหนคอมเมนต์มานะครับ ฝากเพจด้วย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย